โจตัวนี้นี่
โอ
ตรงนี้ทอง้คำกำลังขึ้นนะอาจารย์
โอ้โหยี่แปดเค ยี่สี่เค ล่อไปขายทีละทีละชิ้นยื้อเนี่ย
นะฮะตัวนี้ยี่ห้ออะไรอาจารย์
Gibson Gibson
Gibson แต่โลโก้มันจะไม่เหมือนกีตาร์นะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือนอันนี้เรื่องแรก
อันนี้
Gibson
แล้วแล้วไอ้ไอ้พวกเนี้ยสีทองทองนี่อาจารย์มันเหมือนของใหม่หรือของเก่าครับเนี่ย
ของเก่าติดมันกับตัวเลยเออติดมันกับตัวเลยพวกเนี้ย
อ๋อ คุณผู้ชมถ้าถ้าคุณดูหลังๆเนี่ย
ไม้เมเปิล
ดูลูกบิดเนี่ยฮะ
เนี่ยลูกบิด
ลูกบิดเขาจะเป็นแบบนี้นะ
อันนี้อันนี้มาเติมใหม่เรียก detuner มันบิดได้
อ๋อแบบว่าบิดแล้วกลับมาเหรอฮะ
ใช่ ใช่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 
อ๋อ อืมแล้วตัวนี้นะฮะก็มีอาจารย์ใส่ capo เข้าไปด้วย
อ่าครับผมต้องใช้แล้วครับ
นี่ capo แล้วก็ นี่ ของอาจารย์ต้องเป็นเอกลักษณ์เลยนี่วงพระจันทร์ตลอด
เออวงพระจันทร์เห็นไหมเนี่ย
<laughs> นี่
บิดวงพระจันทร์เสียงมันจะ
มีมีคนถามผมอาจารย์ว่าใช้อย่างนี้แล้วมันไม่สายไม่เพี้ยนเหรออาจารย์
ไม่เพี้ยน
มันโค้งเงี้ย
ไม่เพี้ยน
ไม่เพี้ยนนะ
ใช่มันทำให้เสียงเวลาเราสไลด์สายสามเนี่ยสายสามหมดเลยคุณม็อก
สายสามอยู่ตรงนี้นะ
เอ่อน้ำเอ่อความยืดของเสียงจะมากขึ้นกว่าเดิม
อ๋อคือสายสามจะยาวหน่อยนะอ๋อ
ใช่ยาวเสียงจะยาวเพราะเราสไลด์สายสายสามเยอะ
อ่า
อะไรเงี้ยเยอะเยอะ
นี่ฮะตัวนี้ มีลายเซ็นของพี่แอดไหมเนี่ยฮะ
แล้วพี่ไอ้คาราบาว
แอดคาราบาวนะครับ
ตอนไปเล่นงานนัดพิเศษเนาะพี่แอดมาเล่นมาร้องเพลงบูแก๊กับกับผม
ครับ
<laughs> กับคุณเทียบ
ตัวนี้อายุอานามเท่าไหร่ได้สัก
ตอนตอนผมซื้อมาจากอเมริกาเนี่ย คนคนเจ้าของคนคนนี้คนนี้เลยเขาบอกเขาเขาซื้อมาปีซื้อมาเขาซื้อปีเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
ห้าสิบกว่าปี
จากนี้ใช่ไหมเออ
อ่า ห้าสิบสี่ปี
เออเนี่ย
ประมาณนั้นนะ โอ้ย คอเดิมๆไหมอาจารย์
เดิม
master tone นะสวยมาก
มันก็โทนเดิมเดิมหมดเดิมเดิมหมด
เดิมหมดเลยนะ เมื่อกี้ผมจับแล้วไอ้ตัวคอมันนี่เล็กไม่ใหญ่นะอาจารย์นะ
อ่าคอคอไม่หนามากไม่ใหญ่มาก
ไม่หนามาก น้ำหนักกว่านี้นี่หนักหนักอยู่นะยกนี้
หกโลต้องมีหกโล
ตัวนี้นะ
หกโล
ยังไม่รวมกล่องคุณผู้ชมแล้วคิดดูถ้ามีกล่องเข้าไปด้วยแบกไปเนี่ยอาจารย์พอถือ
ยางยาง โอ้โหใหญ่เอียงแต่หลังเราใส่รถลากไง
เออ อาจารย์
แต่เสียงจะดี
มันก็แลกกันเนาะอาจารย์
ใช่
มันมีโทนลิงอยู่ข้างใน
ใช่โทลิงเนี่ยตัวแพงเลยนะ
นะครับ อ่า
หลายหมื่นนะโทลิงมันเนี่ย
เฉพาะโทนลิงนะ
เออหลายหมื่น
เฮ้ยตัวเนี้ยหลักแสนขึ้นนะอาจารย์ใช่ไหม
เออมันสองแสนกว่า
โอ้โหสองแสนกว่า <laughs> มันก็เป็น high-end ของ Gibson ไอ้
ใช่ใช่
ไอ้นี่แหละนะครับ คนที่ชื่นชอบ bluegrass มันหนีไม่พ้นนะ หนีไม่พ้นไอ้ Fender Gibson ใช่ไหมครับ
หมายเลขหนึ่งคือ
เออ
ต้องซื้อ Gibson
เห็นนะต้องมีนะ
เหมือนมอเตอร์ไซค์ต้องขี่ฮาร์เลย์ ต้องรุ่นไหนดีนะ
<laughs> เออเออ
อ่ามีเหลือรุ่นนี้มาอะไรเงี้ย
เอออันนี้ก็เหมือนกัน bluegrass นะครับทอนแบนโจ bluegrass band
ใช่
อาจารย์ แล้วเสียงเป็นไงเสียงลองให้ดูหน่อย อาจารย์ใช้เล็บเหล็กนะเล็บเหล็ก
เล็บเหล็ก เดี๋ยวจะเล่นลูกบิดให้ดูด้วย
เอออาจารย์เนี่ยผม
เรียกเรียกลูกบิด detuner
มันไม่เพี้ยนเหรอ
นี่สายสองก็ตั้ง B อยู่ใช่ไหม
อันนี้เราก็ตั้งปกติไหมอาจารย์
ใช่ปกติ
คือคือสายสองก็คือ
แล้ว เราก็ล็อกสาย
ตัว B
อ่าล็อกสายไว้แล้วก็ผ่อนสายลงมาเป็น A
เอามาหมายความว่าอาจารย์ตั้งให้ได้ก่อนเป็น B ก่อน
ใช่ B ก่อนมาตรฐานเหมือนเดิม B
แล้วแล้วแล้วล็อกข้างหลังเหรอ
ล็อกหลังไว้ไม่สายมันขยับ
โอเคล็อกเสร็จ
ล็อกเพื่อแล้วหย่อนไปเป็นเป็น A
เอามันมีสายเส้นเดียวนะอาจารย์นะ
นี่แหละนี่แหละเส้น B นี่แหละหย่อนไปเป็น A แล้วก็ล็อกมันจะอยู่ใน B B พอเราบิดพอบิดมาให้มันผ่อนเนี่ย
อ๋อ
นี่ B ไหม
แล้วมันก็กลับมาที่เดิม
ใช่ เราล็อกไว้ไง
อ่า คุณผู้ชมดูผมผมให้ดูนะอาจารย์ฮะดูด้านหลังของมันเนี่ยให้ดูด้านหลังดีกว่า
ถ้ามันมีตัวล็อกนะครับ
นี่อ๋อเป็นอย่างนี้
ล็อกไว้
อาจารย์ดีดแล้วบิด
ใช่บิดแล้วบิดเต้าเต้าอย่างเงี้ยไม่ขาด
สายไม่ สายไม่ขาดอาจารย์
แต่เล่นมากๆสายมันก็จะเพี้ยนๆกันนะ
อ๋อ อ๋อเพราะเหมือนมันไม่ได้ตัวล็อกมันอยู่ใช่ไหมฮะอ๋อคุณผู้ชม
ใช่ใช่ งั้นเวลาเขาเขาจะไม่ค่อยเล่นกันเท่าไหร่เพราะว่าเล่นแล้วเดี๋ยวพอเพลงอื่นมันต้องมาตั้งใหม่
<laughs>
จะพีนิดๆสามารถเล่นเพลงที่เป็นเอ่อลูกเล่นนะ
แล้วเราจะใช้กี่สายอาจารย์ที่ตัวเนี้ยสองกับสามเหรอ
ที่จริงที่จริงมันที่จริงมันมีสายสองและสายสาม
อ๋อ
เออแล้วแต่เพลงที่จะเล่น
อืม
นี่ไอเพลงเฉพาะเนี่ยมันก็มีเพลงเออ Breakdown นะ เดี๋ยวจะเล่นลองเล่นให้ฟังเป็นต้นดู
อ่าครับก็ดูเลยฮะคุณผู้ชม มันเป็นเฉพาะเพลงนี้เลยอาจารย์
ใช่
อ๋อ
เห็นไหม
<laughs> โอ้ย
เออเบรกดาว
เออมันจะมีแป๊วจะบิด เออคุณผู้ชม
ได้ดีทุนแน่
แต่พอเราเราบิดมาแล้วก็บิดกลับ
อ่ะคืนกลับใช่ใช่มันจะล็อกไว้
อ๋อ เสียงมันหย่อนลงมา
ใช่
A B ตัวนี้เมื่อกี้นะฮะก็เลื่อนกลับไป
ใช่ครับ
แล้วถ้าผมมีแบนโจของผมเนี่ยผมอยากจะ
สั่งซื้อ
ติดตั้งของอาจารย์ได้ใช่ไหมเอาคือ
คู่คู่ละหมื่นกว่าบาท
อ้าวพอแล้วอาจารย์มันแพงกว่าแบนโจผมอีก
<laughs> คู่หมื่นกว่าบาท
ไอ้สองอันเนี้ยนะหมื่นกว่าบาทโอ้แบนโจผมแปดพันเอง
เออ เออ มันเป็นลูกเล่นเนาะเล่นหนุกๆแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นหรอก
อ่า
ไม่ได้เล่นเพราะว่าเราเล่นเพลงสมมติว่าสมมติว่าเล่นเปิดวงเพลงแรกกันนะ
อ่าอ่า
เล่นเสร็จปุ๊บต้องคืนสายต้องตั้งใหม่
พอ พอเวลาแป๊บไปตั้งสายก่อน
<laughs> เพราะมีบ่อยๆมันจะเพี้ยนนิดๆไง
เออใช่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 เพราะว่าเราบิดเหมือนเราใช้กีตาร์เราเราโยกเนี้ย
นิดๆนิดๆใช่ใช่
มันก็เพี้ยน
อันนั้นก็เพี้ยนนะเพี้ยนใช่ไหม
อ่าเพี้ยน
เออมันจะเพี้ยนนิดนึงนะ
บาง ต่อให้กีตาร์เทพขนาดไหนอะเพี้ยนแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องกลับมา
ก็มาตั้งใหม่
จูนสายกันนิดนึงอ่ะเพราะว่า
เลยไม่ค่อยได้เล่น
ยิ่งถ้าตัวไหนที่ไม่มีตัวล็อกสายนะยิ่งไปกันใหญ่
โอ้โห
นะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นขั้นเทพทีเดียวนะฮะซื้อตัวนี้มาแต่ว่าก็เป็นสีสันนะอาจารย์
สีสัน
คนบอกเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
อยากลองอยากลองอยากลอง เอาบางคนบอก แม่อาจารย์ธรโคตรเก่งเลยแม่งปิดได้ที่เดิมด้วยเปล่ามันมีตัวล็อก
อาจารย์อาจารย์ผมเมื่อก่อนผมคิดอย่างนั้นนะโอ้ยอาจารย์เคยรู้ได้ไงวะ
<laughs> เหรอ มีตัวล็อก
ขั้นเทพมากอ้าวอ้าวโอ้โห
เออ
อะไรขนาดนี้
แม่เนาะโคตรเก่งเลย
มันแล้วกลับมาสายไม่เพี้ยนด้วยโอ้โหทำได้ไง โอ้ อันนี้ก็อาจารย์ธรหลอกเด็กไปแล้วเมื่อสักครู่
ลองเด็กหมด
อ่ะใครที่ชอบแบนโจนะฮะคือไปศึกษาได้เดี๋ยวอาจารย์ธรก็มีคลิปการสอนอะไรอยู่อยู่เรื่อยๆนะครับ
ใช่ ช่อง YouTube
อ่าช่องนี่แหละธรแบนโจบูแกสแบนเนี่ยนะฮะและส่วนใหญ่ผมก็จะเชื่อมโยงลิงก์ให้ท่านอยู่แล้วนะครับถ้าใครที่ชอบแบนโจนะ เข้ามาพูดคุยอาจารย์ก็มีแบนโจใครสนใจอาจารย์แบนโจก็มีมี
จะมีมีเอ่อเป็นโจ มือสองเนาะ
แต่ของอาจารย์ส่วนใหญ่มันเทพๆตรงนั้นเนี่ย
ก็สมมติเราเหมือนเราซื้อรถซื้อรถมือสอง
เออ เออ
แต่เราคัดเกรดรถ
อืม
สภาพดีๆ
ครับ
ทำสีใหม่ทำกระดองใหม่ทำเฉพาะเครื่องต้องดีแล้วเราซื้อมาเนี่ยผมก็จะดูสภาพดีๆก่อนสักเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นเนี่ย
อ่า อืม อ่า
แล้วก็ถอดทุกชิ้นเลยถอดมาขัดสีสีวันดูที่อันไหนมันหลวมมันไม่หลวมมันเบี้ยวเบี้ยวอะไรก็เหมือน เหมือนรื้อเครื่อง
อ่าอ่า
ยนต์ประกอบใหม่
มันล้างใหม่ทำความสะอาดใหม่
เอออันไหนไม่ดีเปลี่ยนไหนไม่ดีเปลี่ยนใช่ modify ใหม่
เปลี่ยนอ่าอาจารย์ตกตกแต่งให้ด้วย
ใช่
เพราะ
ตั้งศูนย์ใหม่เอออะไรเงี้ย
<laughs> เออนะ
ใช่เหมือนกัน
เหมือนรถเลย
ใช่
อืมเพราะผมมาหาอาจารย์ก็รื้อกันออกมาเป็นชิ้น
รื้อเลยเป็นชิ้นเลย
ย่อยเลยนะฮะ
ใช่
อาจารย์รื้อได้หมดนะพวกเนี้ยที่เห็นเนี่ยนะอาจารย์รื้อหมดเราก็นั่งทำความสะอาดทีละชิ้น
ใช่รื้อหมด ใช่ใช่
วันก่อนของผมมาใส่แล้วใส่ไม่ลง
โอ้โหปรับกันตั้งนาน
โอ้โหปรับกันแล้วปรับกันอีกนะ
เพราะถือว่ามันจะมือสองเนี่ยสามารถจะมีปัญหา
อืม
นี่นี่คนคนไม่ไม่เล่นเบนโจมาไม่มีประสบการณ์ไม่รู้ว่านึกว่าซื้อมาก็เล่นเลยเนาะแต่พอมาดูโอ้บางทีคอคอโค้ง
อ่า บิดเบี้ยว
คอบิด
อ่า
ข้างในน็อตหลวมหางปลาสีตั้งไม่ตรงนี่นี่พวกนี้ไม่ตรงหมดแหละ
เออ
ต้องมาตั้งคอใหม่ touching ใหม่ตั้งบิดให้มันได้ศูนย์ตั้งหางปลาให้มันกระโดดได้ดีแล้วก็หนัง
อืม อ่าความตึงไง
สำคัญคือความตึง
ใช่ใช่
ตีตัวตัววัด
ตัวจูนมันนะอาจารย์มีตัวที่จูนแล้วก็
ตัวจุนใช่ใช่ใช่
ดีดไปแล้วก็มันจะมีตัววัดอยู่
ใช่
วันก่อนเรากว่าจะเจาะอย่างนี้กันได้จะโอ
โอ้โหจอ้ไม่ดี
ย
ต้องเล่นรูใหม่ก็อีก
<laughs> เจาะยากนะคุณผู้ชมอันเล็กๆเนี่ยอาจารย์ต้องใช้ความละเอียดมาก
ยากครับ ยากฮะ ใช่ใช้สว่านมือ
นะแต่ถ้าไม่รักจริงอยู่ไม่ได้
Gibson เนี่ยผมก็พลาดมาสองรูเลยนะ
นะ
เออต้องเลื่อนไม่ไม่ไม่ได้เพราะงับมันไม่ได้ว่ะ <laughs> จอใหม่ ถึงมือใหม่อยู่แล้วยังใหม่ๆยังไม่เข้าใจ
เอ่อแต่ว่าเอ่อถึงจะพลาดยังไงก็ต้องใช้นะฮะ
ใช่
ทิ้งไม่ได้อะไรตัวนี้
ใช่โอ้ดูดูหลังมาดิลายเสือเห็นไหม
<laughs> นี่เนี่ยฮะ สวยงามนะครับคุณผู้ชม
ห้าสิบกว่าปีนะ
นี่ห้าสิบปี ห้าสิบกว่าด้วยแหละ ถ้าถ้าเจ็ดหนึ่งอ่ะปัจจุบันห้าสิบสองปีอ่ะนะครับ
ห้าสิบกว่า ใช่ใช่ใช่ ทองยังดีอยู่เลยดูดิทองอ่ะ
ดูดิ
ทองอลามอยู่เลย
นะมันเหลืองแบบสวยมากของอาจารย์นี่อาจารย์มีสายแจ็คด้วยนี่
เหลือง